ว่าแล้วสามสอง
กูบอกตัวมันคน
ครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจตะกร้อโนเนมนะครับแล้วก็
ลองไว้ว่า เดี๋ยวออกตัวได้แค่
ทักทายเอฟ ซีทางช่องทาง YouTube ตะกร้อโนเนมชาแนลนะครับ
ลองสามสองนั่นน่ะ ได้
คู่นี้เป็นตะกร้อข้ามหัวแปรนะครับ
มงได้มงไปเออเกี่ยวไปดันไป พอดีอ้นแรงไปว่ะ
เอาหนึ่ง สองอยู่ที่เจรุ่งเอามงมาเรียบร้อย
ปรีดีสี่สิบสองครับเจอเจอกันกับรัชวิภาครับฝั่งโน้นรัชวิภานะครับ
ดันแรงไปหน่อย
ทักทายเพื่อนสมาชิกที่อยู่กันทางบ้านนะเอาฝากกดไลค์กดแชร์นะ
นาตาลีหน้าฝั่งซ้ายครับแลกข้ามกับรุ่งธนานะครับ
อยู่กันที่สนามโชคชัยสี่นะครับในเหลี่ยมข้ามหัวแปรเอาเปิด
เอาครับโหครับตี
เอายกขึ้นไป
เบอร์เก้าสิบเก้ายกสวยครับนาตาลีกด
นั่นแหละโอ้ย
มาเสิร์ฟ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 
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
เอาครับฟาวนาตาลีนะครับ
สามสอง
สตอห้าสี่
ออกตัวได้สองฝั่งทีนี้เดี๋ยวออกตัวก็ได้ฝั่งละร้อย
สามสองลงสตอห้าสี่สามสองลงมีเหตุผลมีเหตุผล สตอห้าสี่ สามสองลง เอาไปเลยสามสอง
เอาเก็บเซิร์ฟพี่เล็กครับ
สองพัน
อ้าวไม่ข้ามครับ
ไปสองพัน โอ้ย
ราคาแข็ง
คือว่าสีเนี่ย
แข็งจังเอาฝั่งนู้น
สองพันไปเลย
รัฐสิทธิการนะครับทักทายเจ้าเก่งพันไทยวิ่งป่าทักทายเจ้าแจ็คไทย
เกียรติตังสองร้อย
สองต่อหนึ่งครับ
อีสาน
ช่องกลางครับพี่เล็กเปิด เอาครับรุ่งรุ่งตีหยอด
มาเสิร์ฟมาเสิร์ฟต่อห้าสี่
เอา
สามสองลง เสิร์ฟต่อห้าสี่ สามสองลง เสิร์ฟต่อห้าสี่ สามสองลง
มาครับนาตาลีเปิดหัว
โยกได้เหมือนกัน
ยกสวยครับ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เฮ้ยเหยียดดีขนาดนี้
โอ้ถ้าเราหมุนได้แบบนี้ทำไงวะเนี่ย
สวัสดีป้าหมามด้วยครับผม
สี่ร้อย
ถ้าหมุงได้แบบนี้เนี่ยนะโอ้โห
เรียนรถนะสี่ร้อยแม่ กล้องผมต่อต่อเลยนะที่ต่อทางหารผมนั่น
เอาไปสี่ร้อยไป ไอ้ลองเออ
เอามัด
ลองไปแล้วลองสามสองไปแล้ว
ครับติดเปิดไป
เอาเกี่ยวที่จ้าเอิ้นรถแล้ว
ยกสวยครับ
เอาสามสองต่ออีกคนเดียว คนเดียวเลย
สองหนึ่งรอง
ให้คนเดียวเลยสามสองนี่
สองหนึ่งรอง
ให้คนเดียวเลยสามสองเอาไปอีกแปดเอาไปอีกสี่ร้อย
สองหนึ่งรอง สองหนึ่งรอง
อ้าวใจสั่น อันนี้ราคาพิเศษแล้วนะ
เอาครับตีเปิด
มึงมึงตัวยกฟังกูเนี่ยมึงเนี่ย
ไป
ห่างครับ
ยกกูเนี่ย มึงเนี่ย เอาห้าสามต่อ
สองเท่ากันครับ
แซมมาแล้วมั้ย มาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ ออกตัวมาเลยมาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ
สองเท่ากันครับพี่เล็ก รัชวิภา ออกหลังครับ
พอดี แต่เตี่ยไม่จังหน่อยแม่ได้ออกตัวได้แม่เรา เอ้ยมันไปห้าสองคนละ
หลายทั้งยี่สิบท่านนะครับเราอยู่ที่สนามโชคชัยสี่นะครับ
เกมเสิร์ฟ ตรีพีดีปีดีสี่สองครับ
เอาเปิดหัว เอายกขึ้นไป
เอาครับเปิดไม่ดีแต่ยกได้ โอ้เหลี่ยมดีครับ สองเท่ากันครับดูครับพี่เล็ก หน้าขวาครับตีบ ไหลขึ้นไปห่างครับ หยอดครับ ครับใครจะยก
ไอ้หนุ่ยกินข้าวยังครับ
ปริ่มเน็ตมากกว่ากันครับ
กินไปแล้วครับกินข้าวไปสองถ้วยนะครับ
สองเท่ากันครับ ไปที่พี่เล็กครับ ออกหลัง สองเท่าครับ หน้าขวาครับตีบ
พูดใส่กล้องไม่ได้เว้ย
งัดไป หยอดครับ
เอาละครับยกไปอยู่ที่จะลุ่ง
ตักรองเท้าได้ครับเอาครับรุ่ง
เอาจะลุ่งมองมาโอ้เรียบร้อยยังอยู่อีกเอาแล้วอาตาลีมองไปเรียบร้อย
ยังเกี่ยวได้ครับ
โทรไปถามมันรับสายไหม
อะไรอะไปกินทิ้งกินขว้างอะไรทำไม เอ้ยอย่าบังกล้องดิ หล่อแล้วไงตัวเองอะ
ถอยไปงานมาอะไรเนี่ย ก้มยังไม่พ้นอีกเหรอพี่
เปลี่ยนทรงครับ
นั่นแหละง่ายเดี๋ยวเราไปใส่
สามสองลอง สามสองลอง ฝังเข้าไปอีก
แม่ผมว่าจะต่ออยู่ไม่ทันแล้วเขาใครจับไปเมื่อกี้
เสียเบิร์ด สองเท่าครับ เล็กไหลมา โอ้ยไม่ล้นครับ เอาครับเดี๋ยวให้เหงื่อออกสักหน่อยครับนาตาลี สวัสดีน้องกระติบครับ สวัสดีช่างเสือคนสักแก้วครับ แล้วก็มิงกระบาครับเพื่อนบ้านของเราครับ นาตาลีเปิดดูตีบไหลขึ้นไปสวยครับ
โอ้ยมาตีได้แดงเลยมันตีดีอัน ขันมิกตัวโยกจังสันมัน มันตีบ่ได้เกี่ยวอยู่เลยขันยก ตีคมหมดทุกคนเลย
สองเท่ากัน
สังเกตบ้างนะ
โอ้ตัดขวาออกครับ
สูสี เป็นรองพื้น
สวัสดีป่าเล็กด้วยครับผม
มงคล กันกันซื้อมงคลตีดีวัดบ่คือจะถาเหรอ
สองเท่ากันครับ พี่เล็ก
บ่ได้ซื้อนะถา
ตีบเปิดเซ
ยกได้อยู่
ถาวรนั่นนี่บ่คือจะคน
โอ้
อุ้มตะไข่ลงทะเลไปน้ำกันต้องอุ้มตะไข่ลงทะเลข่อยบ่จะนั่นหรอก
ฟาวอีกครับ
เขาก็ถือขึ้นอยู่สอง
สามต่อสองครับ
เอาเขามาให้บ่
สามสองนะครับ
เขากี่ไรเขาขึ้นเนี้ยจะใครอย่างนั้นจะสองหน่วยยังดีขึ้น
เปิดไม่ดีครับเอา
ลุงเปิด อีเล็กยกขึ้นมาเอาลุงมองไว้เรียบร้อย
โอ้พื้นสู้ฝั่งนู้นไม่ได้ครับ
บ่แม่นแพ้พื้นน้ำแบบ แม่น สักก็เพิ่นนี่ต่อสองนี่ล้อขาเกมเกี่ยวกับเป็นศูนย์ทางคนยังเกี่ยวได้สองคน
ห้าต่อสองครับ เอาครับตี ไหลเข้าไป
ขาที่ยากหาเว้ยนะครับเราอยู่ที่สนามโชคชัยสี่นะครับ
เปลี่ยนส่งครับ เฮ้ยสองต่อสี่หรือสองต่อห้า
ผมดูให้แป๊บนึง
สี่เหรอ สี่ต่อสองครับขออภัยครับ ช่องกลางครับเอาครับตีดันไป
ลงสี่ มันท่านถึงเวลาอยู่ไปอยู่
ผมน่าผมน่าจะหมดคู่นี้แหละ
มุนมาหลังทีมงานลองลองเสร็จต้องลองตัวของลองนะไม่น่า
สี่ต่อสองครับ
สองนะครับ
ตัดหยอดครับ
มือนั้น มือมันมันมันเสียลูกหยอดเลยลูก หยอดสั้นๆก็ลูกแห้งนะ
สองต่อสี่ครับหน้าขวาครับเอาครับพี่เล็ก ไล่เข้ามาครับ โอ้ไม่ล้นครับเอา
โอ้ย เอาสนามมันจะโยธินมันมีคนสอน
เวอร์ได้ครับ
มีอะไรมั้งถือไปหรอ
สี่ต่อสองครับ เล็กรัชวิภาหน้าขวาครับตีบหลุดนะครับครับนาตาลี
กินไหมพี่
โอ้ยลูกเสิร์ฟก็ดีเนาะ
แล้วจะดีเกลโบว่านางงามโลกตัวนี้ เมียบักเมียบักรถเขาระดับ
โกงไหมครับ ลุงเปิดหัว ยกสวยครับ
เอาปลาบองนี่
สี่สองนะครับ
สี่ต่อสองครับ เอานาตาลีเปิดหัวดูครับตี ไม่ถึงครับ โอ้โห
นำไปห้าสองนะครับ
ไปครับห้าต่อสองครับ
สายทั้งสามสิบกว่าท่านนะครับ
เอาครับเสิร์ฟต่อครับห้าต่อสอง
ได้ยี่สิบเอง
ขัดยอดครับ
มันบ่ตอน เออกูจะไปบอกไปอยู่ว่า เราไปยังถามดูว่าเจ้าบ่าว เขาซื้อเป็นสี่ไปอยู่เท่าไหร่
สองต่อห้าครับ
ไปอยู่ยี่สิบ
หยอดครับลุงเปิด
เขาซื้อเจ้านี่ไปว่า
ไหลสวยครับ
มันซื้อแท็กซี่ให้ไป
นาตาลี อ๋อขยับแต้มครับปรีดีสี่สิบสองครับ
มันหน้ารายการนึกนอกรายการวะเนี่ย
เอ้ากูนี่ยังนอกอยู่เถอะ ในรายการยังมาเขา ฮะ
โป่งไหมครับ
จังหวะมันก็เอาแรง
ไหลสวยครับ
ไปบอกก่อนนั่น
อ้าวครับโอ
ไปอยู่
้
เฮ้ยมาไกลแล้วเว้ย
กูไปซื้อเป๊ปซี่ไปอยู่
ไล่มาครับ
ไปถามมันเท่าไหร่วะ
สี่ต่อห้าครับ
ยี่สิบกันเออกูจะเลยไปบอกไปอยู่ถูกว่ายี่สิบ
ตัดหน้าขวาครับเล็ก ยกขึ้นไป ห่างครับห่างต้องหยอดนาตาลีเปิด
แพ้ด้วยครับนายสาประวัตินะครับ
เรียบร้อย
โอ้โหครับห้าเท่าครับมาครับ สามแต้มติดครับปรีดีสี่สิบสองครับ
โอ้
ห้าเท่ากันครับ
ห้าห้าแต้มเท่านะครับ
โยงหลังครับ รุ่งเปิดหัว ดูครับพี่เล็กไหลสวย เอาโอ้ยดูครับ
เสื้อแข็งใช่ไหม
สี่แต้มติดครับ
นี่เดี๋ยวอยู่
ฮะ
เสิร์ฟง่ายๆครับโอ้โหครับทำเสียเองครับฝั่งนู้น เอาครับหกแต้มเปลี่ยนฝั่งครับ นอกรายการครับคู่นี้เกมสิบสองแต้มครับนี่ครับ
เลยกำ
รัชวิภาครับ
อันนี้มากำตารางมา
ฝั่งพีดีขึ้นนำไปหกห้าแล้วนะครับ
เฮ้ยเลย ยังไงอยู่ หาเสื้อยังแข็งอยู่ ห้าสี่ลงห้าสี่ลง ตัวใช่ไหม
หกต่อห้ามาช่องกลางครับซ้ายครับเล็ก ยกขึ้นไป ตีหลอกลูกนี้
หาซีร่องไหนตัวร่องสามสองตัวหาซีตัว เอาท่านไหนตัวบ้าโอ้กูอยู่กับเซียนใหญ่เนี่ยไหนมาหามัน
เกมเสิร์ฟเล็กครับ
ลองมาต่อ
ห้าต่อหก ตัดหน้าขวาครับดูครับตีบไหลขึ้นไปสวยครับ
เปิด
อุ้ย
เอายังอยู่เอายกขึ้นไป
หยอดต่อหน้าครับ โอ้เขาไปยืนอยู่ครับไม่ได้ดูเลยครับ
เท่ากันครับตัดตามต่อตามครับแล้วก็มงนะครับ
ไม่รู้ว่าฟ้า
โอ้ลูกมาหน้าเน็ตครับจะไปหยอดครับ
ตอนนี้แต้มเท่ากันนะครับหกหกนะครับ
มันกับบ่ฮู้ว่าเราสิยืนข้างหลัง
หกเท่ากันครับ เสิร์ฟออกครับ หกเท่ากันครับ โยงหลังครับเอาครับพี่เล็ก ไหลเข้าไป
เฮ้ย
หกเท่ากันครับ
หกหกนะครับ
พี่เล็กช่องกลางครับ
อนันต์ยุงทองจากจันทบุรีนะครับ
เปลี่ยนทรงครับปรีดีสี่สิบสองครับ หกเท่ากัน อ่าครับรุ่งเปิด เล็กล้นหรือเปล่าครับ เอาไม่มงครับลูกนี้
ลุงเรียนเล่นเน็ตหัวเสียว
โอ้ยนึกว่าข้ามไปแล้วครับ เอาครับปรีดีนำอีกครั้งครับเจ็ดต่อหกครับ
โอ้ยกูมาเล่นมวยจังซี่เนาะ
ยกหลังอีกครับ
มวยสอบนี่ดีตัวนี้
รุ่งเปิด ดูครับพี่เล็ก
เอ้า มันก็บ่สะบัดนั่น
เอาแล้วครับลูกต่ำหรือเปล่าครับ
เอ้าก็บ่สะบัดนั่นกูตีว่าเขาก็มีเน็ต
แปดต่อหกครับ
สามสองลงสามสองลง
แม่นบ่
สามสองลง แปดหกนะครับ
ยกหลังอีกครับ เอาครับรุ่งเปิด เอาพี่เล็ก โอ้มงได้ครับ
ห้าสี่ลงห้าสี่ลง สามสองลง กลัวลูกล่องนี่ สามสองลง
หกต่อแปดครับ
แปดนะครับ
กระแทกไปครับตีบ ต่ำนิดนึง โอ
เอาหมง้ไม่ข้ามนะครับ
ครับ ลูกเสิร์ฟครับ ไล่มาครับเป็นเจ็ดต่อแปดครับ
เล่นลองสามสองไว้แล้ว ออกตัวไม่ได้เนี่ย
เสิร์ฟต่อครับ เจ็ดต่อแปด
เจ็ดแปด
หน้าขวาแล้วครับตีบยกได้ไหม ลอยขึ้นไปห่างนิดนึง
ออก
โอ้ยก
ไอ้ลูกนี่มงออกไอ้ลูกนี่มงไม่ข้าม
ไทยด้วยนะครับ
โอ้ไม่ขี่เน็ตจริงเล่นไม่ได้เลยครับ
อีกที
แปดเท่ากันครับโอ้โหเสียง่ายๆครับ
เอาแปดเท่านะครับ
ลูกเนี่ยเมื่อกี้มันมง ต่ำมันมันลูกมันต่ำมันก็
ไปครับกระแทกหน้าซ้ายเปิดหัวตีบ ว่าไง หยอดต่อหน้า ไม่ทัน โอ้ยไม่คิดว่าจะเปิดครับลูกนี้
โอ้ยเปิดบ่ออกก็มาลากเอง
นึกว่าจะลากเองครับ
หลักเนี้ยเขาเลยฮอตฮอตราคาฮอตราคา
แปดเท่ากันครับ
ราคา
ยกหลังครับเอาครับรุ่งเปิดหัว
ฝั่งนู้นเสิร์ฟเสียเยอะ
หัวเล็ก โอ้โหตกใจอีกครับฝั่งนู้น เปลี่ยนทรงครับแปดเท่ากันอยู่ครับ เสิร์ฟแปดตกครับ
แปดเท่านะครับ
ปึ๊บมาแล้วเอาครับตีบเซกแล้ว นาตาลีนาตาลีห่าง ห่างตีไม่เป็นเลยครับโอ้
ไฟฟ้าก็หายดีตรงคน
เก้าต่อแปดครับ
ไฟละตีไฟฟ้า
โอ้ ถ้าปิ่มเน้นนี่ตีโหดมากครับ
เอาสีเสียงไปอยู่ไปไปบอกเลยนี่เขายังบ่ลดให้เลยไปอยู่
เก้าต่อแปดครับ ตัดหยอดครับ โอ้โห
เสียสี่เมตร
เสียเหมือนกันครับติดติด
เสียสี่เมตรเป็นไง
ขึ้นไปนะครับสิบต่อแปดนะครับ
เป็นตั้งหกจนแปดจนเป็นสิบต่อแปด
เป็นไปได้ครับ
บ่แม่นมันบ่ ลูกเสียนะมันลูก ลูกแลนตีมันเพี้ยน
สิบต่อแปดครับโอ้
สิบแปดนะครับ
ไปกลับสี่แต้มเลยครับ แปดต่อสิบครับ
ลากเอง
เอาครับรุ่งต้องเล่นเองครับ
เองไปสับ
ถ่ายหลังบอลพาราเวศด้วยนะครับยามกิโลเก้านะครับตะกานะครับ ยามกิโลเก้า
เจมส์เสิร์ฟพี่เล็กครับสิบต่อแปดครับ
ยามตีห้าก็ได้ยามกิโลเก้าก็ได้
โยงหลังครับ
เอาเปิด เอายกขึ้นมาเอานาตาลีโมงมาเอาเปิดโอ้ยเสียไม่เสีย
ตีแก้ดี มันดูยังกี่บัตรเลย
แปดต่อสิบครับ มาที่พี่เล็กครับ
เปิด เอายกขึ้นมาเอาโมงเข้าไปเรียบร้อย
ยาจะพากินฮอดยังวะ ไปอยู่ว่าผมคือป่าน้องมา
เปลี่ยนทรงครับ
ตีมั่วเมื่อกี้ตีแป๊กเมื่อกี้นี่ลุง
สายศักดิ์สิทธิ์การบอดด้วยนะครับ
ตีแป๊กเมื่อกี้
เก็บไปเก็บไปผมมีราคา
สายหล่อแว
สิบ
เรา
ก้านะครับ
ต่อแปดครับ
เออฝากเก็บ
โยงหลังครับ
เอาเปิดหัว
อ่า ตีเขาปลาแล้ว
เอายกขึ้นมาเอานาตาลีโมง
เอาครับนาตาลี
เกี่ยวโอ
กดแล้วครับ
เข้ามาเรียบร้อย
้ย
นี่ครับต้องปิ่มเนี่ยจริงๆห่างนี่ตีไม่เป็นเลยครับ
ลุงมาบ่แม่ลุง
แปดต่อสิบครับ
แปดต่อสิบนะครับ
โยงหลังครับ รุ่งเปิดได้ครับ ยกสวย
ตัวบ่ทันได้ลงด้วยก็ผ่านสองอะไรเนี่ย ก็สามสองเลยสองคน
สิบแปดนะครับ
สิบต่อแปด หน้าขวาลูกนี้ครับตีบหันหลังมา นาตาลีแก้ไขดีครับ
เอ๊ะตีได้เฉย
มันต่อมันสี่พัน
โอ้ลูกเสิร์ฟครับ อันตรายจริงๆครับ
ทักทายจอบกับทีมด้วยนะครับ
แปดต่อสิบครับ
ใจใจมันไงกว่า
ตัดหน้าขวาครับ
สิบต่อแปด
เออ
พีเน็ตครับ
เรียบร้อย
นาตาลีเล่นเองครับ
เรียบร้อย
แต่ข้ามมาครับ
แต้มนะแต้มนะ
เอายกขึ้นไปเอายกห่างเอามงเข้าไปโดนเข่าเอายกขึ้นมาเอา
ใส่สับ
โอ้ลากไม่เข้าอีกครับ
มงมาเอาเปิดหัว เอายกขึ้นไปเอามงไป
ตาม
เออ
เปิดเข่า
โอ
แค่นั้นแหละ
เสียแล้วค้รับโอ
ต้านไม่อยู่ครั้บ
ครับ
ขึ้นแท่นแล้วครับ
เกือบไม่รอดนะครับเจ้ารุ่ง
เกือบไม่รอด
สิบเอ็ดต่อแปดครับ แต้มเดียวเกม
สิบเอ็ดต่อแปดเกมไม่เกม
เกม
โอ้ยกระแทกลูกนี้ครับลูกเสิร์ฟครับ
โอ้ย เสียนะครับ
เสือมันเดือดเอาเลยมัน
โอ้โห
เกมนะครับ
ก็แห้ง
เจ้ารุ่งกับพี่เล็กเอาชนะไปสิบสองต่อ
สิบสองต่อแปดแต้มครับรัชวิภาครับเอาชนะปรีดีสี่สองครับ
แปดนะครับ เดี๋ยวบิงขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับ จะได้ดูคู่ต่อไปนะครับ